สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะ พบกันอีกเช่นเคยครับกับ By ท๊อป ครับ ท๊อปซาวด์ซิสเต็มนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะ เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องเสียงอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ By ท๊อป จะพาพี่น้องนะครับ มาบอกถึงเรื่องมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์มีหน้าที่หยัง มิกเซอร์มีหน้าที่รวมเสียงครับพี่น้องครับ คือเอาเสียงต่างๆนะครับเนาะ ก่อนจะไปออกคอร์ด ก่อนจะไปเข้าพาวเวอร์นะครับ ก็คือจะต้องมารวมอยู่ที่มิกเซอร์ก่อน จึงจะปล่อยออกไปหาส่วนประกอบอื่นๆได้นะครับเนาะ มื้อนี้ By ท๊อป จะมาบอกว่ามิกเซอร์ควรใส่จัก channel ควรใส่แบบใดถึงจะสามารถออกงานได้แบบหายห่วงอะพี่น้อง คือซื้อเทื่อเดียวแล้วปุ๊บให้มันจบไปเลยนะครับเนาะ บ่ต้องได้มาซื้ออีกหลายๆเที่ยวนะครับ โอเคครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดนะครับเนาะที่มีความรู้ในเรื่องนี้แล้วนะครับก็ กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับ ส่วนอาจารย์ท่านใดนะครับเนาะที่เป็นมือใหม่หรือว่า อยากมาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับเนาะ By ท๊อปก็ยินดีนะครับเนาะถ้า By ท๊อปเว้าอันใดบ่ถูกหรือว่าเว้าอันใด เรามีคำถามในใจนะครับเนาะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับโอเคครับมิกเซอร์นะครับเนาะที่ By ท๊อปจะแนะนำพี่น้องนะครับ ก็คืออยากให้พี่น้องนะครับซื้อมิกเซอร์ครั้งแรกนะครับ อยากให้ซื้อจำนวนอย่างหน่อยคือ6 Channel นะครับ6 Channel ก็ อย่างเช่นมิกเซอร์ที่ By ท๊อปเอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะก็จะเป็นมิกเซอร์ Tada Fancy 6 Channel นะครับอันนี้เป็นหยัง By ท๊อปคืออยากให้พี่น้องใส่6 Channel นะครับเนาะก็คือ หนึ่งนะครับ By ท๊อปจะบอกถึงงานอย่างเช่นงานใส่ไมค์นะครับเนาะ เครื่องเสียงน้อยๆเครื่องเสียงใหญ่ๆนะครับที่ควรแบบถ้าสมมติเขาจะเอาไปรับงานนำบ้านนะพี่น้องครับ งานที่ จะเป็นวิธีการส่วนใหญ่นะครับเนาะเพิ่นจะใส่ไมค์3ถึง4โตเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น เดี๋ยว By ท๊อปขอเท้าความก่อนก่อนที่จะไปเจาะลึกมิกเด้อพี่น้องเด้ออย่างเช่น การไปฌาปนกิจศพอยู่ที่เมรุ การที่เฮารับงานพิธีการเราต้องมีไมค์อย่างน้อยๆ4โตเนี่ยคือเหตุผลที่ By ท๊อปเป็นหยังคือบอกว่าควรซื้อมิกเซอร์ที่มีจำนวน6 Channel เป็นอย่างต่ำนะครับ ก็คือเวลาเราเอาไปรวมเสียงนะครับเราก็จะได้ channel แบบอิสระ นี่อิสระ 1 2 3 4 5 5กับ6ก็เอาไว้ถ้าเสียบสายเปิดเพลงครับ สู้ๆสู้ๆไว้ถ้าเสียบสายเปิดเพลง ก็คือ4ช่องแรกจะเป็นไมค์นะครับ5กับ6จะเป็นสายเปิดเพลง อย่างเช่น By ท๊อปจะเท้าความเช่น งานฌาปนกิจศพนะก็คือ จะมีไมค์ หนึ่งอยู่กับพระสงฆ์นะครับ ไมค์ที่สองอยู่กับผู้นำศาสนพิธีครับ ไมค์ที่สามนี่ควรอยู่กับ พิธีกรครับ ไมค์ที่สี่นี่ เอาไว้เฮ็ดหยัง เอาไว้ถ้าเป็นไมค์สำรองครับ เวลาที่ไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามมีปัญหากระตุกหรือว่าถ่านเบิดหรืออีหยังที่เฮาบ่คาดคิดนะพี่น้องเฮาก็เอาไมค์ตัวที่สี่นะครับ ไปใส่แทน นี่คือเหตุผลว่าเป็นหยัง By ท๊อปคือบอกว่าซื้อมิกเซอร์อย่างต่ำให้ซื้ออยู่ที่6 Channel มิกเซอร์สำหรับในมุมมองของ By ท๊อปนะครับเนาะก็คือซื้อ6 Channel เบิ่งแบบใดแจ็คตัวเราจะเสียบเอาไว้จะเสียบสายไมค์หรือสายต่างๆนะครับ ซึ่งเราบ่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราไปแต่ละหน้างานจะมีแบบพิธีกรนะครับเพิ่นจะเอาไมค์เพิ่นมาเองบ่หรือว่าแบบใดนะครับ คือเราบ่รู้นะครับเราก็เตรียมแต่ไมค์เราเพราะว่าตั้งแต่ยุคโควิดมานี่ By ท๊อปออกงานนะครับเนาะก็คือ บางพิธีกรเพิ่นแบบเพิ่นย้านโควิดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอาแต่ไอ้ตัวกระจายสัญญาณไมค์อะพี่น้องมาให้ปึ๊บ By ท๊อปก็เสียบปึ๊บแล้วก็ใส่ไมค์ส่วนตัวของเพิ่นไปเลยนะครับเนาะ4 channel แรกนะครับ By ท๊อปอยากให้พี่น้องซื้อเป็น combo jack นะครับ combo jack นี่เขาเรียกว่า combo jack นะครับคืออย่าง By ท๊อปขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับเด้อเป็น combo jack อีกสายเปิดเพลงนะครับเนาะ เพิ่นอาจจะให้มาเป็นแบบใดเดี๋ยวเราจังไปซื้อแจ็คนะครับตามที่ มิกเซอร์แต่ละรุ่นเพิ่นให้มาใส่แล้วก็ใส่เปิดนะครับเนาะแต่ว่า4อันแรกนี่อยากให้เป็น combo jack นะครับเพราะว่าบางอันเราบอกบ่ได้ว่าเพิ่นจะมาแบบสายแบบเสียบไมค์หรือสายแบบ XLR นะครับเพื่อเราบอกบ่ได้ว่าอันใดนะครับแต่ตัวเราคนที่เฮ็ดงานน่ะมันกำหนดออกไปจากบ้านกับอยู่หน้างานมันบ่คือกันครับดังนั้นก็คือให้ซื้อแบบนี้เอาไว้ครับแล้วก็อันต่อไปครับมิกเซอร์ที่ดีนะครับควรมีเอฟเฟกต์ในโตนะครับ ซื้อแบบมีเอฟเฟกต์ในโตเด้อพี่น้องเด้อ คือบางเทื่อนะครับเนาะ บางอาจารย์บางท่านอาจจะงบน้อยบางอาจารย์บางท่านอาจจะงบหลายสำหรับ เรื่องที่ผมมาบอกก็คือสำหรับเฮางบน้อยทุนน้อยเฮาอยาก save ประหยัดนะพี่น้องอยากประหยัดงบในตรงนี้นะครับก็คือให้อาจารย์ เบิ่งมิกเซอร์ที่มันมีเอฟเฟกต์ในโตนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับเนาะ มันได้ใส่เอฟเฟกต์นะครับอย่างเช่นมิกโตของทาดานะครับอันนี้ บ่มีส่วนใดส่วนเสียเด้อพี่น้องมิกของทาดา By ท๊อปใส่นะครับก็คือมันจะให้เป็นเสียง echo ก็ได้เสียงเอฟเฟกต์ก็ได้นะครับ อาจจะบ่ได้หวานจนแบบคือกันกับพี่น้องก็ต้องเทียบกับราคานำนะครับเนาะแต่ก็ใส่ได้นะครับใส่ได้ใส่ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับเนาะก็จะมี USB นะครับแล้วก็จะมีบลูทูธให้พร้อมนะครับ มี USB มีบลูทูธให้นำนะครับเนาะแล้วก็มี EQ ในโตนำดิพี่น้องนี่ครับนี่คือข้อสำคัญนะครับ คืออย่างคลิป By ท๊อปที่ได้เฮ็ดเอาไว้นะครับมันก็จะเป็น คลิปแบบ มีเครื่องเสียงเล็ก ออกงานอย่างไรนะครับ By ท๊อปก็ใส่แค่มิกตัวนี้กับ power ตัวเดียวนะครับเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในนี้มันมีทั้งเบิดแล้วนะครับแล้วก็งานใส่ไมค์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบขอในความคมชัดนะครับ ขอในความคมชัดเพราะว่า ตามหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีเครื่องเสียงของหมู่บ้าน แต่ว่าเฮาก็อัพพัฒนาเจ้าของให้แบบให้มันเหนือกว่าเพิ่นไปอีกนะครับ แล้วก็เอาแบบความรู้ที่มีนะครับ ไปผสมผสานนะครับ ผมว่าระบบเสียงประมาณนี้ก็ใช้งานได้อีกมากมายนะครับเนาะ โอเคครับ มื้อนี้ก็จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดนะครับเนาะ หรือว่าทีมงานผู้ที่จะเข้ามาสู่วงการเครื่องเสียงนะครับเนาะ กำลังมองหามิกนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยนะครับเนาะ ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กับช่องของเราด้วยนะครับ ช่องของเรานะครับเนาะ ก็จะเว้าถึงเครื่องเสียงเป็นส่วนมากนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องของเรานำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ๊ายบาย